รมจิตอาสา ปรับปรุงภูมิทัศน์ หน่วย
ค่ะและในลำดับต่อไป ค่ะและหลังจากนี้นะคะประธานจะได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้เพื่อถวายราชสักการะค่ะ
กรณียกิจนานับประการ และทรงปกครองราชอาณาจักรไทย ให้ดำรงอธิปไตย พระปิยมหาราช พระมหากษัตริย์ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต จิตอาสา ปรับปรุงภูมิทัศน์ หน่วยภายในค่ายวัด โภค และทรงยกเลิกระบบทาส ระบบทาส
ครับท่านผอ ใช่ เลยเอาเลยเก็บเลยเออเดี๋ยวผมหามุมเอง
ที่นี่โรงงานน้ำดื่มสิงห์เราปิดทุกขั้นตอนการผลิต ปิดเพื่อให้มั่นใจในความสะอาดด้วยการตรวจสอบตัวอย่างน้ำตลอดทุกชั่วโมง ปิดโอกาสการปนเปื้อนด้วยการบรรจุในเวลาอันรวดเร็ว ปิด เพื่อให้คุณได้เปิดเป็นคนแรก น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด